สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับครูน้ำเช่นเดิม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล 3 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็จะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลข แล้วก็เพื่อเรียงลำดับตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆเปิดใบงานของตัวเองเลยนะคะลูก ไปหน้าวันที่ 13 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะ ใบงานของเด็กๆก็จะโชว์หน้านี้เลยนะคะ ที่อยู่บนหน้าจอ คุณครูน้ำให้เวลาเด็กๆเปิดใบงาน 1 นาทีนะคะ เริ่มหาใบงานเลยนะคะเด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้ว เรามาดูวิธีการทำใบงานของเรากันเลยค่ะ ตัวอย่างการทำใบงานนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขเพื่อเรียงลำดับเลข 1 ถึง 50 ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เขาก็จะมีเลขมาให้เด็กๆนะคะ เริ่มจากเลข 1 นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนเลขที่หายไปลงในช่องว่างนะคะ เราจะเรียงเลขมาจนถึงเลข 50 นะคะ เด็กๆรู้แล้วแหละว่าการเรียงลำดับเลขเป็นยังไงนะคะ ง่ายๆเอง เลข 1 นะคะ 1 แล้วก็เลขอะไรต่อ 1 เลข 2 ใช่ไหมคะ 2 2 แล้วก็ 3 3 แล้วก็ 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะ 4 แล้วก็อะไรเอ่ยลูก 4 แล้วก็ 5 5 แล้วก็ 6 6 แล้วก็จะเป็นเลขอะไรต่อเลข 6 6 แล้วก็ 7 นับไปเรื่อยๆนะคะ 7 แล้วก็ 8 8 แล้ว 9 นะคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเรียงลำดับเลขมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลข 50 นะคะ ไล่มาเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 11 12 ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลขสุดท้ายก็คือเลข 50 นั่นเองค่ะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจการทำใบงานหรือยังเอ่ย ถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆฝึกทำใบงานของตัวเองกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล 3 ไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ